คุณคือสายไหน สายวินเทจต้นตำรับ สาย clean สายกริ้ง สาย pop rock เล่นกว้างๆ หรือจะสายร็อกเมทัลดุดัน และสาย modern Strat ปั่นไฟลุก ทุกสายนี้สามารถเป็นได้ในงบแค่ 3,000 ด้วย GST 01 Vintage สายวินเทจต้นตำรับทั้งเสียงและรูปทรง เสียงเป็นเอกลักษณ์เฉพาะรุ่น GST 01 Sing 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 สาย clean สายกริ้ง character Strat ชัดเจน ไม่ว่าจะ funky หรือ neo soul หวานๆก็เหมาะครับ GST 01 Hum Sing Sing สาย pop rock และวาไรตี้กว้างๆ จะ clean หรือจะร็อกสะใจก็เอาอยู่สบายครับ GST 01 Hum Hum สายเมทัลหรือร็อกดุดัน มากับปิกอัพแบบ hum คู่ครับ ตอบสนอง distortion ได้แรงแน่นกระชับ และ JB 01 สายปั่นไฟลุก Modern Strat ครอบคลุมสไตล์ด้วยปิกอัพ hum คู่ตัว neck และ bridge และยังมี single coil ตัวกลางมาให้ใช้งานแบบครบเครื่อง สเปคของทั้ง 5 รุ่นนะครับ Body Basswood Core Maple และ Fingerboard Rosewood โดยทุกตัวเนี่ยเพิ่มงบอีกแค่พันนิด ๆ ได้แอมป์ Gardon ไปพร้อมเล่นเลยครับ นี่ก็คือ 5 สไตล์ของ GST 01 จาก Gusta ครับ สามารถเข้ามาดูตัวจริงและลองด้วยตนเองได้ที่ Music Arm ทุกสาขา เพื่อหาคำตอบว่า